ขณะนี้นักศึกษาได้เรียนผ่านมาแล้วครึ่งทาง ขอให้ทุกคนไม่ละทิ้งความพยายาม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน รู้จักพัฒนาตนเอง ต้องก้าวหน้า ต้องทันสมัย ทันโลก รู้จักปรับตัวและแสวงหาความรู้อยู่เสมอ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ
รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าทั้ง 3 ปีที่ผ่านมาหนูก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนหนักมาตลอดค่ะ ก็ดีใจที่แบบว่าสามารถขึ้นรับเสื้อกาวน์พร้อมเพื่อนๆได้ค่ะ
พ่อก็รู้สึกดีใจนะครับที่ลูกได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆจนได้มาขึ้นปี 4 นะครับแล้วก็ได้รับเสื้อกาวน์พร้อมกับเพื่อนๆในวันนี้
ก็ภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็ ยินดีกับความสำเร็จของทุกๆคนที่ได้มุมานะบักบั่นจนมีความสำเร็จในวันนี้
วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีประดับ เกียรติภูมิสวมเสื้อกาวน์ของลูกสาว ก็รู้สึกภาคภูมิใจ แทนลูกแล้วก็เพื่อนๆของลูกนะครับ ที่เดินทางมาผ่านครึ่งหนึ่งของการศึกษาแล้วก็เหลือครึ่งหนึ่ง ก็ฝากทั้งลูกและก็เพื่อนๆของลูกด้วยว่า ตั้งใจอีกนิดหนึ่งอีกก้าวเดียวเราก็จะเข้า ก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วนะครับ
ก็รู้สึกประทับใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณคณะจัดทำทุกๆคนครับที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่อย่างน้อยคนในครอบครัวคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานแล้วสามารถก้าวเข้ามาในที่นี้แล้วก็เรียนแล้วก็ประสบผลสำเร็จเป็นก้าวแรกและเป็นก้าวต่อๆไปในวันข้างหน้าซึ่งเขาจะต้องไปสู่สังคมอีกสังคมหนึ่ง